เวลาไปร้านตัดผมทีไรเรามักจะได้เห็นสิ่งของอย่างหนึ่ง ที่ติดไว้อยู่หน้าร้านมีสีแดงขาวน้ำเงินหมุนไปมาพร้อมกับแสงไฟที่สาดส่องให้คนอยากเข้าไปใช้บริการหลายคนอาจจะคิดว่ามันคือของตกแต่ง ที่เอาไว้ให้คนเห็นร้านได้ง่ายขึ้นเรียกลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการแต่ที่จริงแล้ว Barber pole มีความสำคัญมากกว่านั้น ก่อนนอจะกลายมาเป็น barber pole ที่เราเห็นในปัจจุบันที่จริงแล้ว เจ้าสิ่งนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเสาที่อยู่ในร้านทำผมในอดีต ช่างตัดผมสามารถทำฟัน หรือผ่าตัดเหมือนกับทันตแพทย์ หรือศัลยแพทย์ได้รวมถึงการเจาะเลือดออกก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่างทำผมให้บริการ สมัยก่อนเชื่อว่าการเจาะเลือดออกถือเป็นวิธีหนึ่ง ที่ช่วยให้คนที่เจ็บป่วยหายจากโรคภัย เดิมทีพระและนักบวช จะเป็นผู้ทำการรักษานี้เป็นหลักจนเข้าคศหนึ่งหนึ่งหกสาม คริสตจักรมีคำสั่งให้พวกเขาเลิกเจาะเลือดออกให้ผู้อื่น การเจาะเลือดเพื่อรักษาจึงกลายมาเป็นหน้าที่ของช่างตัดผม โดยปริยายเหล่าช่างทำผมจะให้บริการกับกลุ่มคนที่ไม่ค่อยมีเงินนักเมื่อพวกเขาเข้ามาในร้านช่างก็จะให้พวกเขาใช้มือบีบที่เสาเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด โดยเสาต้นนั้น จะมีผ้าสำหรับการเจาะเลือดผืนหนึ่งเอาไว้เช็ดเลือดจนมีสีแดงส่วนอีกผืนหนึ่งที นามีสีขาวสะอาดเอาไว้พันแผลหลังจบบริการเมื่อเป็นเช่นนี้ จึงทำให้เสาที่มีผ้าสีขาว และแดงเป็นภาพจำของร้านทำผมในอดีตก่อนที่ต่อมาจะเริ่มทำเป็นเสาแต้มด้วยสีขาวและแดงแทน จากนั้นก็มี barber pole ที่มีสีน้ำเงินเพิ่มเข้ามาเชื่อกันว่าชาวอเมริกันใส่ เข้าไปเพื่อสื่อถึงความเป็นชาติทว่าก็มีอยู่จำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าสีน้ำเงินคือเส้นเลือดดำอย่างไรก็ตามในช่วงคศหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ช่างทำผมที่อังกฤษก็ไม่สามารถผ่าตัดได้และช่างตัดผมก็สามารถทำอาชีพเหมือนกับศัลยแพทย์ได้ถึงช่วงปลายคศหนึ่งเจ็ดสี่ห้า เท่านั้น ส่วนการเจาะเลือดเพื่อรักษาก็เริ่มลดความนิยมลงไปในช่วงคริสตวรรษที่ สิบเก้า หลงเหลือไว้เพียงเพื่อรักษาบางอาการที่จำเป็นต้องทำเท่านั้น Barber pole ที่เคยหมายถึงการเจาะเลือดออกเพื่อรักษาจึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่ติดไว้หน้าร้าน เพื่อบ่งบอกว่าเป็นร้านทำผมที่เห็นในปัจจุบัน